มันใส่ก็ใส่เอ็มเลย เหมาะสิ
นี่มันไล่ ยศ
จะเซลทำเหี้ยอะไรอะ
บีบแตรกู ก็ไล่พี่อย่างเงี้ยนะก็ ไล่ด่าแล้ว ก็อะไร ด่า
จอดมาดิมา
อ้าว ทะเบียนนะมองทะเบียน ขับไปเรื่อยหนีมันอะไรมัน
เยอะไปไปรถ มีอะไรไหม
เอาพี่จะชนผมผมก็เบรกบีบแตรไม่ตรงไหน
ชนตรงไหนนะครับ ขับรถนะ มีอะไรไหม
จอดซ้ายดิ
ก็อาสา
ทำไมครับ
มีอะไรไหมผมตรวจงานอยู่
เอา คุณจะชนผมจะชนคุณคุณเอ็นมาทำไม
ผมเรียนตรงไหนผมวิ่งเลนซ้ายนะครับผมวิ่งเลนซ้ายผมรู้ว่าผมมีด่านอยู่ผมวิ่งตรวจด่านอยู่ตอนนี้
ในกล้องไง
คุณเอ็นมาคุณจะออกขวาผมบีบแตรผมผิดตรงไหน
ผมออกตรงไหนนะครับ
คุณจะดูกล้องไหม
ดูกล้องไหม
ดูสิครับผมวิ่งเลนซ้ายนะผมวิ่งเลนนี้
เลนซ้าย
คุณไม่คุณแล้วควรเบี่ยงออกมา
เบียดออกมาจะชนนี่จะบีบแตรเนี่ย
ผมวิ่งเลนซ้ายนะครับ คุณบีบแต่เลยผมมันเป็นยังไง
บีบแตรไล่ตรงไหนครับ
เมื่อกี้บีบแต่หรือเปล่าล่ะ
เอาผมบีบแตรผมเตือนคุณถ้าผมชนคุณผมก็บีบ
ผมวิ่งเลนซ้ายนะผมมีด่านตรงนี้ผมกำลังจับเด็กแว้นอยู่คุณต้องเข้าใจบ้างดิครับ คุณนะครับก็บีบแต่ไล่ผมผมกำลังจับเด็กแว้นอยู่
ถ้าไม่บีบแตรก็ชนสิวะ
บีบไล่ตรงไหนครับ
ถ้าไม่บีบแตรก็ชนดิ
ขับรถมีมารยาทดิครับ
ฮะถ้าไม่บีบแตรแล้วจะชนคุณแล้วผิดไหม
ชนตรงไหนครับยังไม่ได้ชนเลยครับ
ก็หมายถึงถ้าไม่บีบไปชนไหม
ผมจะชนตรงไหนล่ะครับ
ด่านนี้ใครใหญ่อะ
คุณบีบแต่ไล่ผมเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ ถามว่าด่านนี้ใครใหญ่
ผมทำงานอยู่นะครับ
แล้วมาบีบแตรไล่
ใครตั้งด่านนี้
ตำรวจครับ
คุณไปเรียกหัวหน้าคุณมาคุยกับฉันแล้วจะมาดูกล้องกัน
มาดูดิครับจะไปดูที่กล้องไหม
เนี่ยดูเนี่ย
ครับครับตามมาตามมา
คุณจะเซมาหรือเปล่า
ตามมาเอาแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
เซมา
รีดูกล้องดิ